อ่ะมา winner match ครับ Nightmare กับ ByuN ครับ เหลือจะเชื่อ ถ้าชนะก็เข้าสู่รอบต่อไปเลยครับ ใน group stage phase 2หรือว่ารอบ 8 คนสุดท้าย โอเคครับ ByuN ครับ Red Terran ซ้ายล่างของแผนที่ครับ แล้วก็ Nightmare ครับ Blue Protoss ขวาบนของแผนที่ครับ ผมขอบอกตรงนี้เลย Terran ได้เปรียบ <laughs> ดูเหมือน ByuN เขาหาจังหวะตัวเองเจอแล้ว จังหวะ meta จังหวะที่แบบ มันยากแหละ อู้แต่ Nightmare ชนะฮีโร่มาเลยนะพี่ ฟังผมนะ ตอนนี้นะครับ Terran ก็คือ Terran นะ โอ้แล้วเสีย probe ไปอีกครับ Nightmare ต้นเกม หนึ่งตัว เดี๋ยวขอดูข้อมูลหน่อยกรุ๊ป A กรุ๊ป A Terran เข้าไป2แล้วอ่ะ พูดให้เพื่อนๆชื่นใจกันนิดนึง ส่วนกรุ๊ป B เรามารอดูกัน เราจะรู้ว่าจะเป็น Terran หรือ Protoss ที่ได้เข้าไปครับ เราต้องเชียร์ตรงข้าม Terran คือตอนนี้ใครเล่น Terran เหมือนเป็นตัวร้ายแล้วอะ แต่นี้จริงๆแบบกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ โอลิเวล่าเฉิดฉายแค่นั้นแหละเหมือน มันเป็นแบบ Terran era ครับ โอลิเวล่า era พอมันไปเจอเขาเรียกว่า7 นาทีทองตรงนั้นไปแล้วอะ มันก็มีคนที่ไม่เล่นนะนึกออกป่ะฮะแบบ เฮ้ยฉันไม่เล่นตาม meta เว้ยสุดท้ายก็ยับ เหมือนอยากเล่นแหวกแนวอยากเล่น machine Terran อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย เวลาเจอกับเผ่าอื่นนะหรือบางที TVT ก็มี machine ซัดกันบ้าง ส่วนใหญ่ TVT จะเป็น machine ซัดกันซะด้วย เพราะว่า bio มันเปลือง มันเล่นยาก machine มันวัดจังหวะเข้าทำเลย สงคราม siege tank แต่จังหวะนี้บิยอนมาก่อนครับ4 นาทีฮะเล่นให้เร็วกว่า Protoss ครับ มาแบบไม่มี Stimpak นั่นเอง มีแค่ Medivac โอ้โหแล้วเก็บขึ้นด้วยไม่สรุปตายไปตัวนึงใช่ไหม ได้ไป3 worker ครับแลก1 marine คุ้มจัด เล่นให้เร็วเล่นให้ไวเล่นให้เร็วกว่า Protoss อ่ะมา drop อีกไหม แต่ Nightmare ก็เห็นแล้วนะ คือนานๆผมจะเห็นบียอนเขาแบบ นี่ต้องใช้คำว่า aggressive ได้นะ ไป drop เร็ว แล้วก็บินป้วนเปี้ยนเหมือนพร้อมจะบวกตลอดเวลา เอาอะ Templar มี High Templar แน่นอนเกมนี้แต่จะเป็น High Templar Archon หรือว่า High Templar Psistorm ผมเลยอยากให้เป็น High Templar Psistorm มันสะใจฮะเวลาแบบ marine แบบครวญครางเวลาโดน ฟ้าผ่า เอ้ยได้อะนะโอ้โหเนียนๆครับ ไม่มีระยะเหลี่ยมระยะ high ground ให้หลบเลยเรียบร้อย แล้วก็ Psistorm ครับ High Templar Psistorm แต่จะทันหรือเปล่า เพราะว่า unit เกิดมาไม่เหมือน Dota ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับ mana ที่เต็มถัง <laughs> ต้องมายืน คือ warp มา warp in มา warp มาจากดาวแม่หรือว่ายานแม่ก็ตามแต่ ไม่ได้เอา energy มาด้วย <laughs> เศร้าจัด ต้องยืน ยืนเพ่งกสิณมา ตามแผนเลย เดี๋ยว7นาที นิดๆก็จะมีครบครับ Combat Shield ปืนบวก1 Stim Pack เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย Combat Shield กำลังจะระเบิด เอ้า เรียบร้อยดิ เรียบร้อย timing เสียแล้วครับผม แต่เอาคืนหนักๆ เอาคืนจุกๆ จัดไป5 worker แต่ก็โอเคครับ ดึง Stim Pack ของ Marine เอาไว้ได้ ต้องซ่อมใหม่ สร้างใหม่เลย ไม่งั้นได้ตาม timing แน่นอน อ่ะ drop turret ถึงเราจะไม่มี Combat Shield แต่เราก็แคมป์หน้าบ้านได้นะ Terran observe เห็นหมดแล้วครับ ตรงนี้ Archon ว่า Archon มาแล้ว ต้องรีบส่งพลังนะ ก่อนที่เขาจะมี Ghost เอาละครับ 9 นาฬิกาครับ ขึ้นมาดีแบกมา3ลำตรงนี้ครับ ยอน โอ้โห drop แบบโปรยๆ เจอ Psi Storm ซัดไป เลือดมืดกันหมดแล้ว โอเค เคลียร์ได้อย่างไวครับ แล้ว Psi Storm อัดไปอีกฮะ โอ้โห เรา เสียดายที่เสีย Warp Prism ไปนี่แหละ ไม่น่าเสีย Warp Prism เลย อ่ะ แล้วก็ไม่เห็น observe เขาครับ บินผ่านวอร์ดเข้าไปมา เข้ามาสอยอีกรอบนึงครับยอน อุ้ยอุ้ย15 16อุ้ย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 โอ้โห reaction ช้ามากๆครับนายแม่ พยายามจะมาบุกนะ หลังบ้านเลยปล่อยเลยเหรอ โอ้แต่ Terran แม่งแบบ เจ้าแห่งการป้องกัน Siege Tank แม่ง King of Defense เลย23 worker โอ้โห กว่าจะเคลียร์ได้ครับ โอ้โห Nightmare income drop drop ยับยับ แล้วจะบุกได้ไหม ถ้าบุกแพ้อีกก็คือ G ได้เลยอ่ะ หลังบ้านระเบิดไปแล้ว ดูการไขโอ้ดิวบอกแล้ว King of Defense โอ้โหแล้วอยู่ High Hill ยับยับ Ghost ก็มาแล้ว อ่ะ Psi Storm ระวัง EMP เด้อ โอเค แตกสลายครับ Nightmare บุกไม่เข้าแน่นอนแล้ว ต้องกลับสถานเดียว อู่เราจะลองสู้ดูด้วย อู้แต่ Beyond eco run ช้ามากเลยนะเพราะลงกับ army ค่อนข้างเยอะครับ แล้วโยน EMP ไป สถานการณ์ตอนนี้ครับ Beyond เป็นต่ออยู่ครับในเรื่องของตัวเลขฮะแล้วก็รูปเกม มันช่างยากเสียเหลือเกิน <laughs> มันช่างยากเสียเหลือเกิน ยากครับ ผมกำลังมองว่าแบบมันจะเหลี่ยมไหนที่ Protoss มันจะชนะ fight ด้วย skill play ประมาณนี้อะไรเงี้ยที่เรารู้มา ยิงไคยิงไคยิงไคออก EMP สวน feedback อ่ะ Ghost เจอ feedback ครับ แต่ก็โยน EMP ไปแล้วอาจจะ feed ก็ feed ไป Archon ละลาย แล้วก็ไถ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 เข้าไปไถเข้าไปนี่ฮะไถไถไป GG ไหม G ไหมยังไม่ G เหรอยังไม่ G เหรอนี่เคียน แล้วก็ GG ครับ เจ้าไม่มีสมะ ต่อต้านอำนาจมืดนี้ได้ ออกนำไปก่อน1เกมครับ Beyond ไม่ใช่ Warcraft พี่สร้างน้ำพุไม่ได้ มา เกมที่2ครับ ทางฝั่ง Nightmare ครับ Blue Protoss นะขวาบนของแผนที่ครับ หลังจากที่เกมแรกโดนไปก่อน อย่าง ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้เลย เป็นไปตามที่ Beyond คิดไว้เลยครับ Red Terran ซ้ายล่างของแผนที่ฮะ มีคำถามจากทางบ้านมา เขาถามว่า ทำไม pro player ไม่ชอบสร้างป้อมเฝ้าแร่ครับ ชอบปล่อยให้โดน rush คนงานตลอดเวลา หรือว่าโดนตุ๋ยคนงานนั่นเอง ฮะ ช่วงต้นเกมเนี่ย เอาเผ่าอื่นนะ เต็มที่อ่ะ Protoss เขาจะสร้าง shield bat 1อัน ถ้ารู้ว่าจะโดน ส่วน Terran อ่ะจะแปะ siege tank ข้างๆ command center อันนี้คือจุดสังเกตที่ผมเห็น Zerg เขามี queen แล้วก็อาจจะแปะสปอร์ หนึ่งดุนเรียกว่าอะไรดีวะหนึ่งท่อนหนึ่งแท่งอ่ะ เรียกไปดูหนึ่งอันอะหนึ่งอัน สปอร์คือฐานยิง air unit มันจะเป็นแค่ประมาณนี้ แต่ถามว่าทำไมไม่ได้มีป้อมอะไรที่มันดูจริงจังที่มันดูอะไร เดี๋ยวสุดท้ายเขาเอา army ไล่ army เอาครับ เพราะว่าถ้าคุณสร้างป้อม อะไรก็ตามที่มันเป็นป้อมแบบ ถ้า Protoss ก็จะเป็น cannon ใช่ไหมเป็นป้อมปืน cannon ถ้า Zerg ก็จะเป็นพวก spire crawler มันเล่นเกมรุกไม่ได้ครับ มันเหมือนเสียเงินไปกับเกมรับ แบบ โดยสมบูรณ์อะ กับการถ้าเอาเงินไปสร้าง army คุณได้ทั้งการป้องกัน ได้ทั้ง การโจมตีแต่เขาก็โดน rush ใส่ไอ้ worker อยู่ดีนะพี่ตัวเก็บแร่ มันเป็นสิ่งที่ต้องแลก เพราะฉะนั้นจุดสังเกต เวลาเขาโดน rush ใส่เข้ามาครับ เขาจะพยายามเก็บตัวที่เข้ามา rush ให้ได้หมด นั่นคือจุดคุ้มทุนเขา สมมุติว่าเขาโดน worker ไปแค่2ตัว แต่เขาได้ adept 3ตัวเขากำไรโคตรๆเลยนะ6 ling 6 ling เข้ามาได้ worker ตัวเดียว โอ้โห กำไรยับเลยฝ่ายป้องกันนะที่เสีย worker แค่ตัวเดียว นั่นแหละ แต่หลักๆ มันต้องดูเผ่าที่เจอ ส่วนมากถ้าเป็น Zerg อะฝั่งตรงข้ามเป็น Zerg เขาจะบล็อกบ้าน หรือแม้แต่ Protoss ก็จะบล็อกบ้าน เพราะ Protoss Adept สามารถ Psionic Transfer แล้วมันแบบเงามันวิ่งเร็วชิบหายเลย มันวิ่งตามไม่ทัน ใช่ไหม ส่วนเจอ Terran อย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยบล็อกอะเพราะอะไร เพราะ Terran มันไม่ใช่เผ่าที่ run by อันนี้จุดสังเกตนะ นี่มันมาบล็อก ramp อย่างนี้ เพราะ Terran มันจะเล่น Reaper ต้นเกม แต่ Reaper ไม่ใช่ตัวที่ยิงแรงครับ เพราะ Reaper เป็นตัวที่เดินเร็ว แล้วก็ self regen อันนี้คือความโกงคือการ regen ตัวเองเร็วกว่า Zerg ด้วย เร็วกว่า Protoss regen shield ด้วย ยิงเฉยๆแป๊บเดียว Reaper เลือดก็เต็ม นั่นแหละ นั่นคือประเด็นว่าทำไมเขาถึงไม่สร้างป้อมแบบจริงจัง เพราะเขามองว่า army ก็คือ unit ในการป้องกันชนิดหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยเห็นป่ะ เอา Marine มาแปะ แต่ถ้ารู้ว่าโดนหนักๆ รู้ว่าโดน drop อย่างเงี้ยก็จะแปะ siege tank ไว้1คัน ตอนนี้ก็เข้าสู่นาทีที่4ครับ ผมเห็น tech Stimpak แล้วนะ เท่ากับว่า Marine ชุดนี้มี Stimpak กำลังมา นี่ไงมาแล้ว อัพอยู่ ก็เป็น MMM ครับ Bio Terran ตาม meta ไบอันเขามาแล้ว ไกลล่างแล้วไกลล่างเป็นไบอัน แล้วก็จุดสังเกต เขาไม่แปะบังเกอร์ อันนี้ถือว่าเหยียดหยามน้ำใจ แต่ด้วย map ครับ อันนี้จูด map แม่งเดินไกลจัด จะมา rush จะมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ proxy อ่ะ ก็น่าจะเล่น rush โถมใส่ยาก เขามั่นใจในการ scout ว่าเขาไม่โดน proxy ก็จะไม่มั่นใจได้ไง ดูบิน scout เนี่ย อ่ะ Phoenix เข้ามา scout ครับ ก็รู้แหละว่าโดนตาม meta แล้วกำลังจะโดนแคมป์หน้าบ้านแล้วด้วยหรือเปล่า มาแล้ว เอา โอ้ หลุดไมโครไม่ต้องบอกลายบินเจอเขา predict ลายบินได้มาดักตบกลางทาง เอาละ MMM ครับ Marauder ผู้กระทืบ Stalker แล้วก็ Colossus ได้ ขู่ด้วย Colossus 5 นาที timing นี้อ่ะถ้าไม่ได้รัดหา Colossus อ่ะน่าจะยังไม่มา ถ้า predict tech ถูกก็น่าจะรู้ Illusion อยู่แล้วไม่มี damage น่าจะรู้แล้ว Stimpak ยัดแสดงว่ารู้ ว่า Colossus ไม่ใช่ แล้วก็ปิด shield bat ก่อนถูกต้อง กลายเป็นต้องโถม worker ออกมาตัด damage จาก Marauder ด้วย Phoenix ครับ โอเค แต่ ByuN ก็ใส่สุดเหมือนกันครับ แล้วชนะ fight ครับ ดูพลัง MM ฮะไม่มี Medivac นะไถจบเลย ไถจบปะ ไถจบไปดิตัวจริงมาแล้ว ตัวจริงยังไงครับ ตัวจริงมาตัวสำรองก็ต้องไปครับ เดี๋ยว ได้เหรอไม่ได้ดิไปแล้ว แต่ได้ไป10 worker แล้วอะ นี่ก็คือคำตอบ นี่คือเขาแปะ Combat Shield แล้ว อันนี้ก็คือ base ในการ defense ของเขาเว้ย ก็คือป้อมนั่นแหละ ก็คือ Combat Shield แต่มันเอาไม่อยู่ เพราะว่า ไอ unit ที่เขาจะใช้ป้องกันเมื่อสักครู่เนี่ย ไอ Stalker นู่นนี่นั่นอ่ะ มันไม่พอ เพราะว่าทางฝั่ง ByuN โถมใส่ unit ที่จ่าย damage ล้วนๆเลยเมื่อกี้ ไม่มี Medivac ไม่มีอะไรเลย เรียกใส่สุดที่ damage ชอบชอบเหมือนกันนะ แบบ มาดิ มาดิ ก็วัดกันนี่ ใครตายก่อนอ่ะ ไม่ต้องฮิวแล้ว ใช่ จะสร้างป้อมก็ต้องสร้างฐานอัปเกรดก่อน ถ้า Zerg ก็สร้าง E Chamber ถ้า Protoss ก็ต้องสร้างไอฐานอัปเกรดนะฮะ ฐานอัปเกรด tech พวกทหาร ถึงจะสร้างป้อมได้ Terran ก็ต้องสร้าง rax ก่อน แล้วก็จะได้บังเกอร์ ได้บังเกอร์ก็ต้องใส่ unit อยู่ดี ใช่ไหมนั่นแหละ นั่นคือเหตุผล โอ้โห แล้วต่อเนื่องเลยครับ ByuN โอ้ แล้วได้ฐาน Robo ไปอีก Nightmare น่าจะต้องมอบหรือเปล่าสอง Colossus ผมว่าไม่น่าพอ เออ ออกมาพักไม่สนใจอ่ะเออก็ไม่ต้องเล่นกับ Colossus ฮะ ไปเล่น way อื่นได้เลย เรียบร้อยได้ไปอีก7 worker แล้วก็มาด้านบนนี่โอ้โหทำไมดุจังเลยอ่ะ ตบซ้ายตบขวาเลยครับ แล้วจะกันยังไงครับ กันแบบ GG ครับผม โอ้โหบิยอนกระโดดตัวเด้งกลายเป็นไบอันทันที เอาไปหนึ่งคลิป เอาไปหนึ่งคลิป เข้าสู่รอบต่อไปครับ รอบ8คนสุดท้ายครับบิยอนฟอร์มสวยมาก ก็เป็น Terran คนที่3ที่ได้เข้าไปครับ มาพวกเรา ชาบู Terran